สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The History เรื่องราวของประวัติศาสตร์อิตาลี หรือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ ดูสี่ตอนสุดท้ายของประวัติศาสตร์อิตาลีแล้ว ตอนที่แล้วเราพูดถึงการรวมชาติอิตาลี ตอนนี้เราจะพูดถึงอิตาลีที่เป็นราชอาณาจักรครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ประเทศอิตาลีนะครับถือกำเนิดอย่างเป็นทางการหลังจากสงครามประกาศอิสรภาพในครั้งที่สอง ซึ่งก็คือปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เมื่อทำการเชื่อมอิตาลีส่วนเหนือและใต้ได้สำเร็จครับ ราชอาณาจักรอิตาลีซึ่งปกครองในระบอบราชาธิปไตยที่มีกษัตริย์ราชวงศ์สวอยเป็นประมุข ส่วนผู้บริหารนะครับก็คือนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง มีระบบสภาบนคือวุฒิสภาและสภาล่างคือสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญแบบซาร์ดิเนียพีมอสซึ่งกลายมาเป็นรัฐธรรมนูญของอิตาลีด้วยและนายกรัฐมนตรีของอิตาลีก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากกาวูดครับแต่ว่าเขาดำรงตำแหน่งได้เพียงปีเดียวเท่านั้นก็เสียชีวิตโดยไม่ทันจะได้เห็นอิตาลีที่รวมประเทศอย่างเสร็จสมบูรณ์ แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะกระจายอำนาจให้แคว้นรัฐอื่นๆที่มีส่วนร่วมในการออกเสียงเลือกตั้งแล้วก็ส่งคนลงรับสมัครแต่รัฐธรรมนูญนี้ก็ค่อนข้างที่จะจำกัดสิทธิ์ให้กับผู้ชายที่กบที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยและเสียภาษีตามที่รัฐกำหนดเท่านั้นนั่นจึงทำให้มีประชากรผู้ชายเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีสิทธิออกเสียงถือว่าน้อยที่สุดครับเมื่อเทียบกับประเทศยุโรปอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกันส่วนเมืองหลวงที่ใช้ในการถูกปกครองเป็นศูนย์กลางประเทศนี้ครับถูกย้ายถึงสามครั้งเลยนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยใช้ที่เมืองตูรินครับก่อนจะย้ายมาที่ฟลอเรนซ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า โดยย้ายพระราชวังและรัฐสภาไปอยู่ที่นั่นเกือบหกปีครับก่อนจะย้ายครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ โดยย้ายมาที่กรุงโรมเมื่อรวมชาติเสร็จสมบูรณ์ ปัญหาแรกๆที่อิตาลีต้องเผชิญคือการต่อต้านจากศาสนาจักรคาทอลิกครับในทางประวัติศาสตร์พื้นที่วาติกันแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ครับและเป็นผู้ควบคุมอำนาจในอิตาลีมาตลอดหลายพันปีฉะนั้นครับเมื่อกลุ่มผู้ปกครองพีมอสซึ่งมีความคิดสมัยใหม่ตัดสินใจใช้นโยบายลิดรอนและควบคุมอำนาจศาสนาก็ทำให้พระสันตะปาปาเดือดครับพระสันตะปาปาจึงประกาศประมวลข้อผิดพลาดครับหรือ Syllabus Aurea ซึ่งใจความหลักก็คือเป็นการประณามความคิดสมัยใหม่ทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นความคิดเสรีนิยมวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินิยมคอมมิวนิสต์อะไรก็ตามแต่แล้วก็ยังเรียกร้องให้ชาวคริสต์คาทอลิกซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของอิตาลีไม่รับรองการเลือกตั้งครับไม่ให้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงหรือมีส่วนรู้เห็นกับวัฒนธรรมการเมืองยุคใหม่ทั้งหมด อีกปัญหาหนึ่งก็คือ อำนาจการผูกขาดทางการเมืองมากเกินไปของแคว้นพีมอสครับในช่วงแรกหลังการรวมชาติครับ การเมืองอิตาลีแทบเรียกได้ว่าอยู่ในกำมือของนายกรัฐมนตรีและกลุ่มการเมืองที่มาจากพีมอส แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งนั่นทำให้กลายเป็นปัญหาครับ ตัวอย่างแรกก็คือนโยบายแรกๆที่ใช้ในการประกาศใช้คือการขึ้นภาษีทั่วประเทศ ซึ่งส่วนมากนำไปใช้หนี้ที่รัฐซาร์ดิเนียและพีมอสก่อขึ้นในช่วงทำสงครามรวมชาติ รวมไปถึงนะครับการออกนโยบายที่เอาใจนายทุนหรือว่าชนชั้นนำในสังคม ซึ่งส่วนมากเป็นคนพีมอสซึ่งทำให้รัฐอื่นๆ โดยเฉพาะรัฐทางภาคใต้รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม และสุดท้ายครับก็เกิดกลุ่มการเมืองปีกซ้ายขึ้นในสภา เพื่อปะทะกับกลุ่มฝ่ายพีมอสซึ่งจะนั่งอยู่ในปีกขวา อากอสติโน เปเดเปติสขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก และเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากฝ่ายซ้าย แม้ว่าจะไม่ใช่คนแรกนะครับ แต่เขามีบทบาทมากที่สุดในการปฏิรูปขยับความปันแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในอิตาลีซึ่งมีมาอย่างยาวนาน การออกนโยบายที่เห็นอกเห็นใจและเอาใจประชาชนชั้นล่างและคนยากจนถูกมองข้ามมากขึ้นครับ เช่นการขยับจำนวนผู้ ถูกทำให้มันมีมากขึ้น เช่นขยับจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งครับ เพิ่มถึง สี่ เท่าตัว ปรับปรุงระบบภาษีให้คนจนจ่ายน้อยคนรวยจ่ายมาก แล้วก็ออกกฎหมายภาคการศึกษาที่เป็นการศึกษาเสรี และก็เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ อย่างไรก็ตามครับ ความเหลื่อมล้ำในสังคมอิตาลีมันก็ยังมีอยู่อย่างสูงลิบลิ่วครับ โดยเฉพาะภาคเศรษฐกิจของทางภาคเหนือและภาคใต้ที่ต่างกันแบบลิบลับเลยครับ อิตาลีตอนเหนือเป็นเมืองอุตสาหกรรมครับ มีเส้นทางรถไฟและการคมนาคมที่สุดแสนจะสะดวกสบายและเป็นระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมแบบเต็มตัวตามแผนปฏิรูปเศรษฐกิจ ซึ่งมีการปรับปรุงโครงสร้างครั้งใหญ่ตั้งแต่สมัยที่กาวูดยังเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนอิตาลีตอนใต้นะครับ หรือในภาษาอิตาลีเรียกว่าเมโซจอโนกลับกลายเป็นดินแดนเกษตรกรรมที่ล้าหลังครับ และประสบปัญหาความยากจนจนความเหลื่อมล้ำเนี่ยรุนแรงจนมีวลีที่เรียกปัญหานี้ว่าปริศนาแห่งภาคใต้ครับ อันหมายถึงปัญหาที่มันไม่มีวันแก้ตกนั่นเอง ต่อมาครับมีนักวิชาการและนักการเมืองในสภาจำนวนมากนะครับ พยายามศึกษาวิจัยว่าเพื่อหาทางออกให้กับดินแดนอิตาลีตอนใต้ ไม่ว่าจะเป็นปัสกาวาเล่ วิลารี เลโอโปโด ฟรันเกตี และจุสติโน ฟอนตูนาโต ความขัดแย้งทั้งหมดครับยังคงเป็นปมปัญหาและชนักติดหลังอิตาลีไปอีกนานแสนนานจนเข้าสู่ยุคหลังเลยครับ เมื่อกลุ่มผู้บริหารประเทศอิตาลีตัดสินใจลดบทบาทของรัฐพระสันตะปาปาและศาสนจักรโรมันคาทอลิกครับ พวกเขาจำเป็นต้องสร้างศูนย์รวมและสัญลักษณ์ของชาติขึ้นมาใหม่ โดยจินตนาการความเป็นชาติอิตาลี แล้วก็เอาระบบกษัตริย์เป็นตัวนำครับ พระเจ้าวิโตริโอ เอมานูเอเลที่สองแห่งซาวอยในฐานะผู้นำการรวมชาติจึงกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญ พวกเขาลงทุนสร้างอนุสาวรีย์ของวิโตริโอ เอมานูเอเลเป็นจำนวนมากทั่วประเทศครับ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ มีตั้งซึ่งแต่ละแห่งเนี่ยก็มีรูปร่างรูปแบบแล้วก็ ความอลังการแตกต่างกันไป โดยเมืองที่มีการสร้างอนุสาวรีย์อลังการที่สุดแน่นอนครับ กรุงโรมครับ ซึ่งมีแท่นบูชาปิตุภูมิครับ แล้วก็หรือว่าเรียกอีกชื่อว่าอนุสาวรีย์แห่งชาติครับ ที่มีการสร้างพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังด้วยและผู้นำคนสำคัญสามคนอย่างมาชินีกาวูดและก็การิบาดีก็มีอนุสาวรีย์ในแทบทุกหัวเมืองใหญ่เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับยังมีการจัดงานเทศกาลหรือวันสำคัญแห่งวันเช่นวันรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็ดูไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับในทางกลับกันครับอนุสาวรีย์ที่มีอยู่ทั่วทุกแห่งของประเทศกลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังขึ้นเรื่อยๆ กระบวนการสร้างชาติสร้างสัญลักษณ์ของชาติเนี่ยไม่ได้ถูกคิดค้นมาจากฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นนะครับนักการเมืองอย่างกวินติโนเซล่าก็ช่วยสร้างสรรค์เองครับโดยเขามองว่าภูเขาที่ห้อมล้อมอิตาลีอย่างภูเขาแอลป์ซึ่งอยู่สูงที่สุดของยุโรปน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของอิตาลีได้นั่นจึงทำให้เกิดสมาคมนักปีนเขาชื่อคลับแอลบีโปอิตาลีอาโน จุดประสงค์ก็คือสมาคมนี้คือชักชวนให้ผู้คนไปปีนเขาครับหรืออย่างน้อยก็ไปแวะชมเพื่อให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์ใหม่ของอิตาลีนอกจากนี้ยังมีสมาคมที่มีจุดประสงค์เท่ากันครับเช่นตูริงคลับอิตาลีอาโนซึ่งก็พาไปเที่ยวเมืองตูรินนั่นเองในเวลาต่อมาครับเอ็ดมอนโด เดอามิซิสซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ติดตามการเคลื่อนไหวของสมาคมผ่านการตีพิมพ์เนี่ยก็นำความคิดของสมาคมนี้ไปปรับใช้ครับเขามองว่าการจัดระเบียบร่างกายและสร้างวินัยโดยเฉพาะกับเด็กนักเรียนแล้วก็เยาวชนคือโอทางหนึ่งครับที่จะสร้างเลือดเนื้อและจิตวิญญาณความรักชาติขึ้นมาซึ่งแนวคิดนี้ก็คล้ายกับสมาคมยิมนาสติกที่ประเทศเยอรมนีใช้ครับคือการสร้างความรักชาติ เดอาชิมีเขียนนวนิยายสำหรับเด็กเช่นเรื่องฮาร์ดครับโดยเล่าเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งที่ไปโรงเรียนและเรียนรู้แนวคิดเกี่ยวกับสังคมหน้าที่พลเมืองและความรักชาติแน่นอนครับนวนิยายเล่มนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงในโรงเรียนทั่วอิตาลีและเขาก็ถ่ายทอดต่อส่งต่อสารเหล่านี้ได้อย่างประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ก็มีนวนิยายแนวเดียวกันนะครับในชื่อของการผจญภัยของปินอคกิโอซึ่งเขียนด้วยกาโลกอโลดีปินอคกิโอเป็นเรื่องราวของตุ๊กตาหุ่นเด็กที่มีชีวิตเรียนรู้เรื่องการเป็นเด็กดีในสังคมครับทั้งการทำหน้าที่พลเรือนและการมีคุณธรรมแม้ว่าเนื้อหาแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักชาติแบบตรงไปตรงมาพูดตรงๆไปเลยนะฮะแต่อย่างกรณีเรื่องฮาร์ดซึ่งพูดแบบตรงๆเลยแต่ผู้เขียนอย่างกอโลดีเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่สนใจประเด็นการเมืองอย่างมากครับและเขียนนวนิยายเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อมีเนื้อหาในการรวมชาตินั่นเอง นั่นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่นวนิยายเล่มนี้ถูกตีความว่าสอนให้เด็กอิตาลีรักชาติครับผ่านการสำนึกในการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมก่อนที่มันจะกลายเป็นนิทานแล้วก็ภาพยนตร์การ์ตูนที่โด่งดังไปทั่วโลกนั่นเอง ทั้งหมดคือกระบวนการสร้างความรู้สึกรักชาติในยุคของราชวงศ์ซาวอยที่ดูประสบความสำเร็จไม่น้อยทีเดียวครับและบางส่วนก็กลายเป็นมรดกสืบทอดให้กระบวนการคลั่งชาติในยุคหลังอย่างกระบวนการฟาสซิสต์นั่นเองครับ พื้นที่ทางตอนใต้ของอิตาลีนะครับประสบปัญหาความยากจนมาอย่างยาวนานครับพวกเขาเคยอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์นับตั้งแต่ราชวงศ์ฮาพส์บวร์กจนไปถึงบูบงของสเปนซึ่งย้ายระบบกึ่งศักดินาซึ่งล้าหลังและข้อมาแล้วก็ไม่มีการปรับปรุงสภาพสังคมและเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นอิตาลีตอนใต้ก็เลยยังติดหล่มอยู่ในสังคมศักดินาซึ่งฝังรากลึกมาอย่างยาวนานครับพวกเขายังคงมีเจ้าขุนมูลนายท้องถิ่นจำนวนมากครับรวมถึงนักบวชที่คอยขูดรีดขูดเนื้อเก็บภาษีพวกเขาซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ทำอาชีพเป็น เกษตรกรครับไม่ได้ทำอาชีพร่ำรวยอะไรและแน่นอนความมั่นคงมันก็เลยไปกระจุกตัวอยู่ที่ชนชั้นนำเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ในสมัยที่นโปเลียนบุกอิตาลีครับ เมื่อตอนต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เขาพยายามนำความคิดเสรีนิยมและแนวคิดใหม่ไปสู่อิตาลีตอนใต้ครับด้วยการพยายามยกเลิกระบบศักดินาและยกเลิกระบบขุนนางเก่าที่ผูกติดกับศาสนาเพื่อให้ประชากรที่มีชั้นชนชั้นทั่วไปเนี่ยประชากรประชาชนเนี่ยมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น แต่ความหวังของนโปเลียนมันส่งผลร้ายในผลผลร้ายครับเพราะว่าการปฏิรูปของเขาทำให้ชุมชนดั้งเดิมนั้นแตกสลายอย่างกระทันหันและสภาพชีวิตย่ำแย่มากกว่าเดิมอีกครับ อิตาลีตอนใต้ปรับตัวเข้ากับกระแสสังคมสมัยใหม่ไม่ได้ครับเพราะมันกระทันหันมากเกินไปชาวบ้านส่วนใหญ่โหยหาระบบศักดินาแบบเดิมครับเพราะถึงแม้จะยากจนแต่ระบบสังคมแบบเดิมยังมีอาหารให้พวกเขากินไม่ใช่การเผชิญกับชีวิตที่ไร้ความมั่นคงในระบบสังคมสมัยใหม่ที่ปัจเจกต้องต่อสู้กับระบบเศรษฐกิจเสรีตามลำพัง เมื่อระบบศักดินาถูกยกเลิกครับและระบบการปกครองใหม่ยังถูกจัดตั้งขึ้นยังถูกจัดขึ้นโดยที่ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนักมันเลยกลายเป็นช่องโหว่ครับที่ทำให้อำเกิดอำนาจของกลุ่มกลุ่มคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาปกป้องคุ้มครองชีวิตของชาวบ้านในท้องถิ่นและก่อนจะผันตัวกลายเป็นโจรนอกกฎหมายกลุ่มคนพวกนี้เรียกว่าโจรชาวบ้านครับ เมื่อนโปเลียนถูกขับออกไปครับและราชวงศ์บูบงกลับเข้ามาปกครองอิตาลีตอนใต้กลุ่มโจรก็ยังลอยนวลอยู่ครับเพราะว่าอำนาจรัฐอ่อนแอ ไม่สามารถเข้าไปจัดการอะไรได้แต่พอมาถึงยุคหลังเมื่อการรวมชาติเกิดขึ้นในพื้นที่แล้วมีการใช้ระบบกฎหมายเดียวกันปัญหา ก็เกิดขึ้นครับรัฐบาลกลางภายใต้การนำของพีมอสต้องการทำให้ทุกพื้นที่ในอิตาลีมีความเสมอภาคอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำการปราบปรามครับ โจรชาวบ้านที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือกามิเน่กราโกรครับและก็สหายอย่างนิงโกกัมโกแล้วก็นิโคลานาโปลิตาโน พวกเขาเหล่านี้ครับกระจายตัวอยู่ตามเทือกเขาต่างๆในพื้นที่ตอนใต้ครับไม่ว่าจะเป็นบาซิลิกาตากัมปาเนียกาลาเบรียและอาบรุนโซทหารของพรีมอสต้องปราบปรามครับและมีการประกาศอัยการศึกปีก้าซึ่งมีการซึ่งสามารถทำให้สาสังหารพวกนี้ได้ทันทีด้วยและพื้นที่สังหารโหดที่มีชื่อเสียงโจษจันมากที่สุดก็คือหมู่บ้านปอนเตลันดอฟโฟครับแห่งแคว้นกัมปาเนียซึ่งมีชาวบ้านหลายพันคนต้องตายเพราะถูกกล่าวหาว่าให้ความช่วยเหลือโจรกบฏ การปราบโจรกบฏเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ครับจากนั้นก็ค่อยๆสงบลงโดยโจรกบฏร่วม สองพัน ชีวิตถูกสังหารครับและอีกส่วนหนึ่งถูกจับคุมขังอย่างไรก็ตามครับแม้ว่ารัฐบาลกลางอิตาลีจะกำจัดโจรกบฏได้สำเร็จแต่ต้นตอของปัญหาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กลุ่มโจรกบฏยังก็ก็ยังอยู่ครับนั่นก็คือความยากจนความเหลื่อมล้ำและสภาพล้าหลังในอิตาลีตอนใต้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขและนี่คือโจทย์ที่รัฐบาลและนักการเมืองในสภาต้องช่วยกันขบคิดเพื่อหาทางออกต่อไปครับ ในอิตาลีตอนใต้ครับมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลนอกกฎหมายอีกกลุ่มหนึ่งครับซึ่งถือกำเนิดและดำรงอยู่คู่อิตาลีมาอย่างยาวนานยาวนาน เราเรียกคนพวกนี้ติดปากว่ามาเฟียครับ มีตำนานบอกเล่าปากต่อปากครับว่ามาเฟียบนเกาะซิซิเลียถือกำเนิดตั้งแต่ยุคกลางครับด้วยสภาพแวดล้อมที่ซิซิเลียเป็นเกาะทำให้ง่ายที่คนต่างถิ่นจะรุกรานเข้ามาข่มเหงและปล้นชิงทรัพย์ฉะนั้นก็เลยมีกลุ่มชายฉกรรจ์ที่จิตใจอาจหาญลุกขึ้นมาปกป้องทรัพย์สินของผู้คนแล้วก็ชีวิตของผู้คนด้วยนอกจากนี้ครับพวกเขาก็มีคุณธรรมประจำใจในเรื่องการปกป้องสตรีเพศจึงได้ถูกขนานว่าเป็นพวกเจนเทิลแมนครับหรือกลุ่มสุภาพบุรุษ จากนั้นเป็นต้นมาครับกลุ่มนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอิตาลีภาคใต้โดยพวกมาเฟียเหล่านี้ผันแปรกลายเป็นผู้คุ้มครองหมู่บ้านอย่างไม่เป็นทางการและชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจพวกเจ้าหน้าที่ทางการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนับถือมาเฟียมากกว่า อย่างไรก็ตามครับกลุ่มมาเฟียข้างต้นแตกต่างไปจากมาเฟียในปัจจุบันที่เรารู้จักกันอย่างมากเลยโดยมาเฟียในสมัยก่อนนะครับมีลักษณะเป็นผู้ดูแลรักษาความสงบส่วนรวมและไม่ทำการใดๆเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวไม่ใช้ความรุนแรงพร่ำเพรื่อครับส่วนมากมาเฟียยุคสมัยใหม่กลายเป็นกลุ่มคนนอก เอ่อเป็นกลุ่มคนนอกกฎหมายครับซึ่งใช้ความรุนแรงเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเป็นสำคัญ มาเฟียยุคสมัยใหม่ครับเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเมื่ออิตาลีรวมชาติได้แล้วหลังจากรวมชาติได้สำเร็จครับรัฐบาลกลางอิตาลีนำโดยกลุ่มการเมืองของพีมอสก็เริ่มแก้ปัญหาความยากจนในอิตาลีตอนใต้โดยการปฏิรูปสังคมขนาดใหญ่โดยเฉพาะ การกระจายความมั่งคั่งในทรัพย์สินและการถือครองที่ดินเพื่อให้ประชากรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ความพยายามดังกล่าวนะครับนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมายครับ อย่างแรกเลย รัฐบาลกลางอิตาลีทำการปฏิรูปที่ดินคือการล้มล้างทรัพย์สินของโบสถ์และเจ้าขุนมูลนายเพื่อให้มีการกระจายทรัพย์สินไปสู่คนตัวเล็กตัวน้อยแต่แทนที่มันจะทำให้เกิดความเสมอภาคมันทำให้เกิดความโกลาหลครับเพราะคนจนไม่มีประสบการณ์ในการจัดการทรัพย์สินมาก่อนทำให้กลุ่มคนรวยดั้งเดิมและกลุ่มผู้มีความรู้การศึกษาคอยฉกฉวยดึงเอาที่ดินไปเป็นของตัวเองกลุ่มคนร่ำรวยเหล่านี้รู้เรื่องการจัดการที่ดินครับก็เลยถูกเรียกว่ากาเบลลอตโตและเพื่อปกป้องการประท้วงจากกลุ่มจนๆครับเจ้าของที่ดินอย่างกาเบลลอตโตก็เลยว่าจ้างพวกมาเฟียให้คอยดูแลคุ้มครองที่ดินและควบคุมสถานการณ์โกลาหลที่อาจเกิดขึ้นได้โดยการใช้ความรุนแรงทุกชนิดตั้งแต่ข่มขู่ข่มเหงทำร้ายร่างกายไปจนถึงการสังหารทิ้งไปเลยนอกจากนี้ครับตำรวจผู้ดูแลกฎหมายบ้านเมืองอิตาลีตอนใต้ก็มีประสิทธิภาพไม่มากพอครับที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยทำให้กลุ่มมาเฟียก้าวขึ้นมาเป็นผู้ควบคุมความรุนแรงจนกลายเป็นธรรมเนียมที่ฝังรากลึกยากเกินกว่าที่จะถอนรากถอนโคนให้หมดไปได้ เกาะซิซิเลียและเมืองใหญ่ในอิตาลีตอนใต้รวมอย่างนาโปลีนะครับรวมถึงเมืองต่างๆกลายเป็นแหล่งซ่องสุมมาเฟียจำนวนมหาศาลครับซึ่งขยายใหญ่โตจนกลายเป็นองค์กรขนาดใหญ่ ผสมกลมกลืนปะปนไปกับวิถีชีวิตของผู้คนธรรมดาตามท้องถนนปัญหาใหญ่ของพวกมาเฟียคือพวกเขามักจะมีอิทธิพลตลอดจนมีความสัมพันธ์อันดีกับบุคคลในภาครัฐอย่างตำรวจข้าราชการไปจนถึงนักการเมืองจนกล้าที่จะก่อคดีร้ายแรงแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายทำให้สังคมเกิดความเดือดร้อนและก็ปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้นะครับพวกเขาเนี่ยมีการสร้างผลเสียให้กับเศรษฐกิจของรัฐเช่นการทำธุรกิจใต้ดินการลักลอบการขายสินค้าเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีการปลอมแปลงปกปิดบัญชีการเงินรวมถึงการข่มขู่เก็บค่าคุ้มครองโดยอ้างว่าเป็นภาษีชนิดหนึ่งทำให้รัฐสูญเสียรายได้จำนวนมากการดำรงอยู่ของพวกมาเฟียเนี่ยนะครับเป็นสิ่งตอกย้ำถึงความล้าหลังของสังคมอิตาลีตอนใต้ครับและกลายเป็นปมปัญหาที่ทำให้ความล้าหลังและความยากจนในอิตาลีตอนใต้ยังคงดำรงอยู่ไปอีกนานเลยครับ สถานการณ์ความยากจนในตอนใต้อิตาลีมีสภาพย่ำแย่ลงเรื่อยๆครับโดยเฉพาะโครงสร้างเศรษฐกิจที่ไม่เท่าคำอีกทั้งปัญหาภัยแล้งก็ตามมาซ้ำเติมครับสุดท้ายประชากรหลายครอบครัวทนไม่ไหวครับอพยพลงเรือข้ามทวีปไปสู่ประเทศใหม่ที่ดีกว่าโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาครับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เป็นต้นมาการอพยพจากแผ่นดินอิตาลีเกิดขึ้นอย่างมหาศาลครับและคาดว่ามีตัวเลขน่าจะมากกว่า สิบสาม ล้านคนซึ่งถือว่ามากที่สุดในยุโรปด้วยสหรัฐอเมริกาคือเป้าหมายแรกครับเพราะมันเป็นประเทศใหม่ที่เปิดรับผู้อพยพจากต่างแดนจนกลายเป็นที่รวมของผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติและก็หลากหลายวัฒนธรรม และหนึ่งในเมืองยอดนิยมก็คือนิวยอร์กครับซึ่งอยู่บนเกาะแมนฮัตตันและย่านของอิตาลีขึ้นชื่อก็คือถนนมัลเบอรี่ที่รู้จักในชื่อของอิตาลีลิตเติ้ลอิตาลีนั่นเองย่านนี้เป็นที่รวมคนอิตาลีจากทุกสารทิศครับที่มีการนำวัฒนธรรมแบบอิตาลีตอนใต้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เพื่อสร้างบรรยากาศบ้านเกิดครับตั้งแต่ตลาดร้านค้าโบสถ์ไปจนถึงสถานบันเทิงและในทุกปีครับจะมีเทศกาลซันเจนาโร เพื่อขอบคุณนักบุญยานูอาริอุสนักบุญประจำเมืองนาโปลีซึ่งเชื่อกันว่าคอยดูแลสวัสดิภาพของพวกเขาในระหว่างที่พวกเขาอพยพจากมา นอกจากนิวยอร์กครับคนอิตาลียังกระจายไปอยู่เมืองใหญ่ๆเช่นชิคาโกและซานฟรานซิสโกครับซึ่งแต่ละแห่งเนี่ยมีบรรยากาศกลิ่นอายที่ต่างกันไปแต่ก็เหมือนกันตรงที่มันมีระบบมาเฟียติดตามมาด้วยครับมาเฟียอิตาลีในสหรัฐอเมริกาเป็นที่โจษจันถึงความอื้อฉาวในการก่อคดีร้ายแรงครับในขณะที่มาเฟียอิตาลีในฝั่งบ้านเกิดเนี่ยฝังตัวไปกับระบบการเมืองท้องถิ่นอย่างแนบเนียนแล้วก็ไม่ค่อยโฉงฉางเรื่องอื้อฉาวมากนักนะครับแต่มาเฟียในสหรัฐอเมริกาแตกต่างกันออกเลยครับพวกเขากลายเป็นพวกนอกกฎหมายอย่างเต็มตัวแล้วก็สร้างปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาโดยมาเฟียชื่อก้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนั่นก็คืออัลคาโพนครับซึ่งมีอิทธิพลอยู่ในชิคาโกและก็ลักกี้ลูเซียโนซึ่งรู้จักในชื่อของกลุ่ม Five Point ซึ่งค่อยแยกย่อยเป็นองค์กรเครือข่ายห้าตระกูลใหญ่ซึ่งแข่งขันกันเองและมีอิทธิพลอยู่ใน นิวยอร์ก ภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง The Godfather ครับคือภาพจำลองเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นและกลายเป็นอัตลักษณ์ของชาวอเมริกันเชื้อสายอิตาลีจนทำให้ภาพลักษณ์ความรุนแรงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้คนมากพูดถึงเมื่อกล่าวถึงคนอิตาลีนั่นเอง อีกวัฒนธรรมหนึ่งของอิตาลีที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในพื้นดินอเมริกันก็คือ ความบันเทิงครับเมื่อโลกของวัฒนธรรมดนตรีปรับตัวเข้าสู่วัฒนธรรมป๊อปและดนตรีแจ๊สสไตล์การร้องเพลงในดนตรีโอเปร่าก็ถูกนำมาปรับใช้ครับนักร้องเชื้อสายอิตาลีชื่อก้องอย่างแฟรงค์ซิเนตาโทนี่แบนเนตและก็เพอร์รี่โคโม กลายเป็นต้นแบบของการร้องในสไตล์ crooner ครับหรือการใช้เสียงนุ่มทุ่มนุ่มเอ่อโดยใช้เสียงแบบทุ้มต่ำนุ่มลึกมีเสน่ห์บาดใจโดยเฉพาะกับบรรดาสตรีเพศนั่นเองในวงการฮอลลีวูดเองครับ ชาวอเมริกันเชื้อสายอิตาลีก็มีบทบาทอย่างมากในการสร้างสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์จนยกระดับภาพยนตร์ฮอลลีวูดให้กลายเป็นสินค้าที่ขายดีไประดับโลกภาพยนตร์ฮอลลีวูดเฟื่องฟูอย่างมากครับหลังทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นซึ่งหนังขายดีมักจะเป็นหนังย้อนยุคโดยเฉพาะหนังยุคโรมันซึ่งจะมีการฉากแสดงฉากที่อลังการมากนะฮะและแน่นอนครับพวกเขาต้องถ่ายทำในอิตาลีเพื่อให้ได้บรรยากาศสมจริงสตูดิโออย่างชิเนชิตะนะครับซึ่งอยู่ในกรุงโรมเนี่ยกลายเป็นคาบเป็นค่ายถ่ายภาพยนตร์ขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปและฮอลลีวูดมักจะใช้เป็นศูนย์บัญชาการจนได้ฉายาว่าบอลิวูดแห่งแม่น้ำไทเบอร์นะครับภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์อิตาลีอย่างเบเฮอร์และก็คลีโอพัตรากลายเป็นต้นแบบภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ผู้คนเฝ้ารอแล้วก็มีรายได้ถล่มทลายผู้กำกับอย่างแฟรงค์คาปราหรือในยุคหลังอย่างฟรานซิสฟอร์ดคาโปล่าหรือว่ามาร์ตินสกอนเชลลีและนักแสดงอย่างโรเบิร์ตเดนิโรอัลปาชิโนนิโคลัสเคจและลีโอนาร์โดดิคาปริโอคืออเมริกันเชื้อสายอิตาลีผู้สร้างมาตรฐานและยกระดับวงการภาพยนตร์นั่นเองครับ ชาวอเมริกันเชื้อสายอิตาลีเป็นผู้อพยพที่มีบทบาทมากที่สุดในอเมริกันครับรองจากพวกอเมริกันเชื้อสายแอฟริกาและเม็กซิโกเป็นผู้สร้างสีสันทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตซึ่งกลายเป็นที่จดจำไปทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้เลยครับ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด อิตาลีมีนายกคนใหม่ครับชื่อฟรานเชสโก คริสปีซึ่งฟรานคริสปีเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับการิบาดีมาก่อน ดังนั้นครับเขาเป็นพวกชาตินิยมสุดโต่ง ตอนที่คริสปีขึ้นสู่ตำแหน่งครับ อิตาลีอยู่ในช่วงนโยบายว่าด้วยการจับมือชั่วคราวระหว่างฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาในสภาหรือพูดอย่างก็คือความร่วมมือในทุกอย่างในทุกฝ่ายของสภาเพื่อจะเดินหน้าประเทศต่อไปและหนึ่งในนโยบายที่ทุกคนเห็นพ้องก็คือการล่าอาณานิคมครับ นักคิดชาตินิยมคนหนึ่งมีบทบาทอย่างสูงในกระตุ้นความคิดเรื่องการฆ่าล่าอาณานิคมก็คือเอริโก กอนราดินีนักคิดนักเขียนเจ้าของนิตยสารลีเดอา นาซิโอนาเล่ซึ่งมีเนื้อหา ชาตินิยมแบบสุดโต่งไปเลยเนี่ยนะครับแล้วก็สนับสนุนการล่าอาณานิคมด้วยอิตาลีเป็นประเทศที่เพิ่งรวมตัวกันได้ครับและไม่ได้มีความพรักพร้อมมากหากจะต้องไปขับเคี่ยวในการล่าอาณานิคมกับประเทศอื่น แต่ด้วยแรงผลักดันเรื่องความอดอยากภายในประเทศครับและที่ดินเสื่อมโทรมปลูกอะไรไม่ค่อยได้รวมถึงการอพยพไปอยู่ประเทศอื่นทำให้นโยบายนี้ถูกผลักดันขึ้นมาครับพวกเขามีกองทัพเรือที่ไม่เป็นสองรองใครในยุโรปโดยมีฐานทัพอยู่ในเมืองลาสเปเซียครับและพร้อมจะนำอิตาลีออกบุกล่าอาณานิคมและพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาก็คือ ทวีปแอฟริกาครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ไงมันไม่ต้องเดินทางไกลในยุคก่อนที่กริสปีจะขึ้นดำรงตำแหน่งครับอิตาลีเองก็ออกล่าอาณานิคมอยู่แล้วครับโดยซื้อที่ดินจากเมืองท่าอัพซับในบริเวณปากทะเลแดงจากสุลต่านท้องถิ่นเพื่อตั้งศูนย์การค้าครับก่อนจะขยับขยายมายึดเมืองท่ามัสซาวานาซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ทั้งสองพื้นที่เนี่ยอยู่ติดทะเลครับและอยู่ใกล้กับประเทศเอธิโอเปียซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในดินในแผ่นดินโดยเอธิโอเปียนะครับกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของอิตาลีในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับคริสปีสั่งให้ทหารอิตาลีบุกจู่โจมโดยหมายมั่นที่จะยึดเอธิโอเปียให้ได้เกิดการรบที่เรียกว่าสมรภูมิโดกาลีครับแต่จำนวนทหารมันส่งน้อยไปครับเพียงห้าร้อยกว่าไม่สามารถทำอะไรทหารท้องถิ่นของเอธิโอเปียซึ่งมีจำนวนเป็นหมื่นได้แต่อย่างไรก็ครับสุดท้ายแล้วอิตาลีก็รวบรวมดินแดนที่ยึดมาได้ก่อนหน้านี้แล้วตั้งเป็นประเทศใหม่ที่ชื่อว่าเอริเทรียครับซึ่งเป็นการปิดกั้นดินแดนเอธิโอเปียไม่ให้มีพื้นที่ออกสู่ทะเลรวมถึงยึดพื้นที่บางส่วนของโซมาเลียซึ่งอยู่ใกล้ๆกันดังนั้นแล้วก็ตั้งขึ้นเป็นโซมาเลียของอิตาลี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ครับ อิตาลีทำสงครามกับเอธิโอเปียครั้งในคราวนี้เป็นสงครามใหญ่แบบเต็มอัตราครั้งแรกเลยครับ และพวกเขาก็มั่นใจกว่าเดิมครับด้วยการขนทหารไปเป็นกว่า สองหมื่น นายแต่ทหารชนของพื้นเมืองของเอธิโอเปียมีมากเป็นแสนครับบวกกับได้รับความช่วยเหลือจากอังกฤษกับฝรั่งเศสที่ไม่ต้องการให้อิตาลีเข้ามาแย่งชิงผลประโยชน์อันมหาศาลบริเวณนี้แน่นอนครับอิตาลีพ่ายแพ้สุดท้ายครับอิตาลีต้องยอมตัดใจครับมีเพียงเอริเทรียซึ่งดูจะเป็นความสำเร็จเพียงอย่างเดียวที่เป็นรูปธรรมท่ามกลางความล้มเหลวการพยายามสร้างจักรวรรดิให้ได้อย่างประเทศอื่นของอิตาลีดูมันไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะการทหารและฝีมือการรบไม่ใช่จุดเด่นของอิตาลีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอีกทั้งการไปยึดพื้นที่ในแอฟริกาที่มีผู้มีอิทธิพลอย่างก่อนอย่างกรณีของอังกฤษกับฝรั่งเศสเป็นเรื่องยากครับสุดท้ายครับจักรวรรดิอิตาลีเป็นเพียงความฝันครับที่ให้คนรุ่นหลังมาสานต่อ นั่นเองครับ นอกจากสถานการณ์นอกประเทศครับสถานการณ์ภายในประเทศก็ยังมีปัญหาและเต็มไปด้วยความวุ่นวายครับโดยเฉพาะสถานการณ์ความอดอยากและความเหลื่อมล้ำยิ่งภาคใต้เนี่ยชัดเจนกว่าที่อื่นนะครับโดยการรวมตัวของกลุ่มคนจนและกลุ่มแรงงานในชื่อขบวนการฟาสซิสต์ครับซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่บนซิซิเลียและมีสมาชิกกว่า สามแสน คนก่อนจะค่อยๆขยายไปพื้นที่ทั่วภาคใต้และกลายเป็นปัญหาใหม่ของรัฐบาลครับพวกเขาทำการประท้วงสร้างความวุ่นวายครับจนรัฐเนี่ยต้องทำการปราบปรามด้วยความรุนแรงและจับตัวผู้นำขบวนการมาจำคุกหลายต่อหลายคน ก่อนที่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ รัฐบาลต้องประกาศกฎอัยการศึกครับและส่งทหาร สี่หมื่น นายบุกเข้าทลายจนปราบปรามได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับแนวคิดฝ่ายซ้ายในอิตาลีก็ไม่ได้ดับสูญแต่ลุกลามแล้วก็แตกเป็นหลายแนวทางหลายขบวนการและหลายระดับความรุนแรงอิตาลีเป็นประเทศต้นๆในยุโรปครับที่มีฝ่ายซ้ายจำนวนมากซึ่งสร้างปัญหาใหญ่โตและเป็นอุปสรรคขวางกั้นชิ้นใหญ่ต่อความเจริญรุ่งเรืองของอิตาลีจนแม้กระทั่งในยุคหลังก็ตาม โดยเฉพาะฝ่ายซ้ายเฉดอ่อนที่สุดก็คือบรรดานักการเมืองที่อยู่ในสภาครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็แค่พยายามเป็นฝ่ายหัวก้าวหน้าแล้วก็เป็นพรรคการเมืองในการลดทอนอำนาจของพวกพีมอสแต่ก็ไม่ได้ซึมซับอุดมการณ์ฝ่ายซ้ายอย่างจริงจังเช่นกรณีของนายกรัฐมนตรีอย่างกริสปีส่วนเฉดที่เข้มข้นมาหน่อยก็คือพรรคสังคมนิยมอิตาลีครับซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ที่มิลานเน้นบทบาทนอกสภาและทำงานภาคประชาสังคมโดยมีผู้นำคือฟิลิปโปตูตารีครับซึ่งเป็นนักคิดแล้วก็มีนักคิดอีกมากมายครับที่อยู่เบื้องหลังขบวนการนี้และหลายคนเป็นนักวิชาการและนักหนังสือพิมพ์ กลุ่มพรรคสังคมนิยมเน้นทางสายกลางครับพยายามต่อสู้และผลักดันนโยบายในสาให้สาธารณชนรับรู้ผ่านหนังสือพิมพ์และนิตยสารพร้อมกับสร้างสายสัมพันธ์ให้สาธารณรับรู้ผ่านหนังสือพิมพ์และนิตยสารแล้วก็สร้างสายสัมพันธ์เหล่านี้นะครับจนเป็นแนวทางที่จะให้เกิดการผลลัพธ์ที่ดีสุดในการปฏิบัติการจริงแล้วก็ยังมีฝ่ายหัวรุนแรงสุดโต่งด้วยครับซึ่งเป็นพวกออกแนวแบบอนาธิปไตยหรือพวกอนาคินเลยครับซึ่งนำโดยกาโล กาฟิเอโร เอริเก มาลาเตสตาและอันเดรีย กอสตาครับซึ่งกลุ่มนี้ไม่เชื่อในอำนาจรัฐเน้นความรุนแรงและปลดแอกสังคมให้แตกออกจากกัน ซึ่งก็เป็นไปตามแนวทางของมิคาฮิล บาคูนินครับนักอธิปนักอนาธิปไตย คนสำคัญของรัสเซีย และกลุ่มอนาธิปไตยนี้เองครับที่ทำการลอบสังหารพระเจ้าอุมแบโตที่หนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ครับซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในอิตาลียุคใหม่ครับและเป็นจุดสูงสุดของความวุ่นวายในขบวนการฝ่ายซ้ายในยุคนี้นอกจากนี้ครับอิตาลียังผลิตนักคิดฝ่ายซ้ายที่มีชื่อเสียงก้องยุโรปอย่างวีเฟรปาเรโตซึ่งความจริงแล้ว เขาเป็นนักคิดฝ่ายขวาที่ต่อต้านฝ่ายซ้ายครับแต่แนวคิดของเขานำมาวิเคราะห์สังคมที่เหลื่อมล้ำได้เป็นอย่างดีซะด้วยรวมถึงอันโตนิโอกรัมชีครับผู้คิดทฤษฎีการครองอำนาจนำครับหรือฮิกินโมนีซึ่งว่าด้วยการให้ชนชั้นนำไปครอบงำชนชั้นล่างผ่านการใช้วัฒนธรรมอันเป็นทฤษฎีที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อปัญญาชนฝ่ายซ้ายทั่วโลกสุดท้ายครับความวุ่นวายฝ่ายซ้ายก็หยุดชะงักชั่วคราวครับด้วยฝีมือของนายกรัฐมนตรีที่นำแนวคิดฝ่ายซ้ายไปปรับใช้ในรัฐสภา เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับ อิตาลีได้เข้าได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งสร้างพลังและความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่งกับอิตาลี เขาคือโจวานนี่ โจลิตตี้ครับ นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสาม ของอิตาลี โจลิตตี้เป็นนักการเมืองที่ทำงานมาอย่างยาวนานครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวและรับรู้เหตุการณ์มามากมาย รวมถึงความวุ่นวายจากฝ่ายซ้าย ทันทีที่เขาก้าวสู่สภาในฐานะพรรคฝ่ายซ้ายซึ่งเห็นอกเห็นใจและมีการติดต่อกับพวกปัญญาชนนอกสภาอยู่ตลอด โดยเฉพาะยิ่งพรรคสังคมนิยมอิตาลี และเป็นหนึ่งในนโยบายที่เป็นจุดเด่นของเขาคือปฏิรูปโครงสร้างสังคมเพื่อสร้างความเท่าเทียม เช่นให้เงินอุดหนุนผู้มีรายได้น้อย เงินบำนาญผู้สูงอายุ จัดหางานให้สหภาพแรงงาน รวมถึงขยายสิทธิการเลือกตั้งให้กับชายทุกคนโดยไม่จำกัดวุฒิศึกษาและก็รายได้ ซึ่งทำให้ชนชั้นล่างและพวกเอียงซ้ายจำนวนมากครึ่งประเทศพอใจครับ และส่งผลให้การเมืองมันสงบนิ่ง นอกจากนี้ครับการมีเสียงข้างมากในสภาทำให้การบริหารงานเป็นไปโดยราบรื่นอีกทั้งช่วงเวลาที่ขึ้นสู่ตำแหน่งครับเป็นช่วงเวลาที่สังคมโลกรวมถึงยุโรปเข้าสู่ยุคทองแห่งสันติภาพและเศรษฐกิจโดยปราศจากสงครามครั้งใหญ่เป็นเวลาหลายสิบปีขณะเดียวกันครับก็มีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นมากมายครับอิตาลีจึงได้อานิสงส์ตามไปด้วยกระตุ้นให้เกิดพัฒนาบ้านเมืองในด้านต่างๆโดยเฉพาะเขตเมืองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตูริน มิลาน เจนัว กลายเป็นเมืองสามประสานในเรื่องเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและการธนาคาร เคมีภัณฑ์ซึ่งจะช่วยผลักดันให้ภาคเกษตรให้ภาคเศรษฐกิจและการเงินมีความแข็งแกร่งมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเมืองในอย่างเบรซ่าครับอย่างในลอมบาร์เดียซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเหล็กและโลหะรวมถึงเครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งด้วย ธุรกิจขนาดใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เฟียสนะครับของตระกูลอันเยเลยีปิเรลี่ซึ่งเป็นผู้ผลิตยางรถยนต์และโอลิเวตตี้ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องพิมพ์ดีดก็เจริญเติบโตแบบพรวดพราดเลยครับและก็สร้างโรงงานขนาดใหญ่จนกลายเป็นบริษัทใหญ่ยักษ์ระดับโลกแล้วก็ยังมีการปรับปรุงการเก็บภาษีทั้งนำเข้าแล้วก็ขาออกด้วยทำให้การคลังของอิตาลีเนี่ยดูดีผิดหูผิดตาเลยครับ แม้กระทั่งปัจจัยที่ไม่ได้คาดคิดอย่างคนอิตาลีที่อพยพไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาจำนวนมากก็สร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองและส่งกลับมาที่อิตาลีครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ครับจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ที่โจลิตี้เป็นนายกรัฐมนตรีแม้จะไม่ได้ลงตำแหน่งต่อเนื่องเพราะว่ามีการยุบสภาแล้วก็ผลัดเปลี่ยนตำแหน่งกับคนอื่นแต่การบริหารของเขาก็สร้างปรากฏการณ์ครับและเขาก็กลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว และปฏิเสธไม่ได้ครับว่าระบบโจลิตี้ซึ่งเป็นประชาธิปไตยมีความเผด็จการผสมอยู่นิดๆมันทำให้อิตาลีดีขึ้นครับ ระบบโครงสร้างพื้นฐานของประชาประเทศที่ถูกวางรากฐานไว้เป็นอย่างดีครับส่งผลต่อดีต่อประเทศในยุคหลังและก็เป็นผลพวงจากความรุ่งเรืองในยุคนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของอิตาลีตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงของเวลาการสร้างชาตินะครับหลังจากนี้เนี่ยอิตาลีจะเข้าสู่ยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับนับตั้งแต่สงครามโลกและความโกลาหลในเรื่องอนาคตไปถึงการปกครองเผด็จการในแบบฟาสซิสต์ซึ่งเรื่องราวของอิตาลีจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามตอนอื่นๆของเราด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ